ตามที่เรียนให้ทราบในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกอดีตสามีของตนเองเนี่ยจับตัวไปค่ะคุณผู้ชมคะมีการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะทางคุณแม่ได้ไปร้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีและมีการประสานงานต่อไปเจ้าหน้าที่ตำรวจสุดท้ายแล้วสามารถให้การช่วยเหลือได้แล้วนำตัวกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะนี่เป็นความคืบหน้ากรณีที่แม่น้าและน้องสาวของนางสาวปอได้เข้าร้องทุกข์เพื่อขอความช่วยเหลือจากนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเนื่องจากนางสาวปอถูกนายบอยอดีตสามีโหดใช้อาวุธปืนจี้บังคับแล้วฉุดลากขึ้นรถเก๋งฮอนด้าซีวิคสีเทาหมายเลขทะเบียนสคศาลาตปตัก3934 กรุงเทพมหานครไปจากบริษัทแห่งหนึ่งที่ย่านพัฒนาการในกรุงเทพมหานครนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 15 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาก็คาดการณ์กันว่าชนวนเหตุคงจะเกิดจากความโกรธแค้นที่ถูกฝ่ายหญิงฟ้องหย่าค่ะนางปวีณาได้ประสานกับตำรวจที่เกี่ยวข้องและติดตามคดีจนสามารถจับกุมตัวนายบอยและให้การช่วยเหลือนางสาวปอได้แล้วหลังได้รับรายงานนางปวีณาก็รีบแจ้งข่าวให้แม่ของนางสาวปอทราบแล้วก็โทรศัพท์ให้แม่ลูกได้พูดคุยกันก่อนที่เจ้าหน้าที่จะพานางสาวปอส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาคือก่อนหน้านี้นายบอยพานางสาวปอไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะต่อมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถพังก็เลยไปจี้เอารถกระบะจากลุงกับป้าที่เขามาทำไร่แล้วจับทั้งสองคนเป็นตัวประกันไปด้วยโดยเมื่อคืนวันที่ 19 ธันวาคม 2563 นายบอยพานางสาวปอเข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่นหลังจากที่ปล่อยตัวลุงกับป้าไปต่อมาวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เจรจาพูดคุยกันกับนายบอยจนยอมปล่อยตัวนางสาวปอเลยนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นก่อนปรากฏว่านางสาวปอมีอาการเจ็บที่บริเวณหน้าอกเล็กน้อยแล้วก็มีบาดแผลช้ำบริเวณใบหน้าลำคอแขนแพทย์จึงทำการเอ็กซเรย์หน้าอกและสแกนสมองจากนั้นนางปวีณาก็ได้ประสานขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพานางสาวปอกลับมาที่กรุงเทพมหานครเพื่อพบกับแม่และลูกชายที่มูลนิธิโดยขึ้นเครื่องบินตำรวจไปลงที่สนามบินบน.6 จากนั้นค่ะก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลคลองตันเพื่อดำเนินการด้านคดีซึ่งทางนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันทำงานจนสามารถช่วยเหลือนางสาวปอออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ